ข่าวดีชดเชยส่วนต่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ งวดที่สิบ ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่องการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม งวดที่สิบ ซึ่งขึ้นทะเบียนผู้ปลูกกำกับส่งเสริมการเกษตรและคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชนิดเมล็ด ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือกิโลกรัมละ แปดบาทสี่สิบสาม สตางค์ ดังนั้นการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันที่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ ลบด้วยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่กิโลกรัมละ แปดบาทสี่สิบสาม สตางค์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกร ในการจ่ายงวดที่สิบ คือกิโลกรัมละ เจ็ด สตางค์ ทั้งนี้ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ ประกาศกรมการค้าภายในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ ทางเราคนกระจายข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่จะได้รับเงินส่วนต่างนี้แล้ว หากท่านชอบติดตามข่าวสารในทุกๆวัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ